งานไม่ใหญ่แน่นอน
คือหางแถวอยู่นู่นน่ะ
อาหารลงแล้ว
อ่ะไป
ลงแล้วเริ่มแล้ว
โอ้โห เคลียร์น้ำแบบน้ำเคลียร์อย่างนี้เลยนะไม่ต้องมีผักเผือกอุ้ยพอเอ้ย
ใช่ เรียบร้อย
และก็ egg dip
จุ่มไข่ดิบป้าบเขาให้ ขึ้น
อือหือ
อืม
อือหือ
ไม่ต้องจิ้มเลย
พ่อเขาพูดว่าไม่ต้องจิ้มเลยโทษทีฮะเต็มปากไปนิดหนึ่ง
ไม่ต้องจิ้มเลย เนี่ยคือแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนขนาดแท้น้ำต้องเป็นอย่างนี้เขาแยกซุปเลยนะถ้าซุป
อ่าอ่า
ท่านกินเนื้อจะเป็นซุปเนื้อซุปเนื้อจะมีความขมเป็นแบบหมูก็จะไม่ขมปักไปทอดปักไปทอด
อ่า อันนี้อะไรปักเป็ดทอด อุ้ย อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
หลายคนจะคิดว่าต้องกินเนื้อตรงนี้เปล่าครับอร่อยมันอยู่ตรงนี้ฮะ
เออตรงปลายปากเลย
อร่อยกินส้มตำจานเล็กๆดูดิส้มตำจานเล็กๆเทียบกับหน้าเดียว
เทียบกันนะ เนื้อน่องลายคือเด็ด น้ำซุปเขาแบ่งน้ำซุปเนื้อน้ำซุปหมู
นั่นเนาะ
อ่าโอเคอุ้ยขอบคุณครับ
น้องเน่ไป วับ
อ้าวไอถ่ายไว้ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้ช้าก็อด
เอาอะไรวะ